และในช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะไปอัปเดตกันสักหน่อยครับผมกับพี่ดาวมยุรีครับล่าสุดเนี่ยใบหน้านั้นสวยมากนะฮะหลังจากที่ตัวเองนะไปอัพสวยเข้ามาครับพร้อมพูดถึงวงการลูกทุ่งนะฮะว่าเป็นอย่างไรในอนาคตรวมถึงงานประกาศรางวัลของเราด้วยติดตามกับพี่ดาวดีกว่าครับไปกันเลยฮะ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับน้องๆเหล่าศิลปินลูกทุ่งนะคะ ทุกๆแขนงเลยนะคะ ก็พากันผลิตผลงานดีๆออกมานะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับหลายๆคนที่ชิงตำแหน่งเข้ามาจะได้หรือไม่ได้ก็อย่าเสียใจนะคะ
ค่ะ
เราถือว่าอันนี้เป็นอีกงานหนึ่งที่ให้กำลังใจสำหรับผู้คนที่ทำงานนะคะ
ค่ะ
ถึงแม้เราไม่ได้เข้าตำแหน่งแต่เรามีชื่อถูกเข้าไปร่วมชิงก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะคะ
อะฮะ
มาร่วมงานกันเยอะๆนะคะ ได้มาเจอเหล่าศิลปินรุ่นครูรุ่นพี่รุ่นน้อง ถือว่าเป็นการที่มัน
เป็นเหมือนบ้านของคนลูกทุ่งค่ะ
เป็นเหมือนบ้าน มันคึกครื้นค่ะ เวลาไปอ่ะจะคึกครื้นมากรู้จำภาพเก่าๆวันๆได้หมดนะคะ
ก็ต้องขอบคุณพี่ดาวด้วยนะฮะบอกเลยครับว่าสวยจริงๆเลยนะฮะกับใบหน้าใหม่ใบหน้านี้นะครับและก็อย่าลืมนะฮะคุณผู้ชมนั้นยังคงสามารถร่วมโหวตกันได้นะฮะกับงานประกาศรางวัลของเราคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 นะฮะในส่วนของประเภทขวัญใจมหาชนนั่นเองนะฮะผ่านทาง 4 แพลตฟอร์มหลักนะครับที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าจอนี้นั่นเองครับก่อนจากกันไปวันนี้นะครับขอบคุณไปด้วยกับแคบิวแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผมครับและก็ซิต้าครีมแตงโมใช้ดีต้องซิต้าครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วนะฮะรีบจะไปขับรถครับผมบ๊ายบายฮะ